อ๋อม อรรคพันธ์ สุดเศร้าสูญเสียคุณยายในวันเกิดคุณแม่ เพื่อนดาราแฟนคลับแห่ให้กำลังใจ นับว่าเป็นการสูญเสียที่สร้างความโศกเศร้าให้กับครอบครัวของพระเอกหนุ่ม อ๋อม อรรคพันธ์ อย่างยิ่งเลยทีเดียว เมื่อต้องสูญเสียคุณยายอันเป็นที่รักอย่างไม่มีวันกลับ และยิ่งทวีความเศร้าขึ้นไปอีก เมื่อต้องจัดงานศพตรงกับวันเกิดของคุณแม่พอดิบพอดี โดยหนุ่มอ๋อมได้โพสต์ภาพสะเทือนใจขณะครอบครัวยกเค้กวันเกิด มาให้คุณแม่เป่าในงานศพคุณยาย พร้อมเขียนแคปชั่นว่า ในขณะที่วันเกิดแม่และงานศพยายอยู่ในวันเดียวกัน ไม่มีคำบรรยายใดๆ นอกจากสุขสันต์วันเกิดและสู้ๆนะครับแม่ งานนี้ก็มีเพื่อนๆในวงการและแฟนคลับ เข้ามาให้กำลังใจหนุ่มอ๋อมและครอบครัวกันอย่างล้นหลามเลยทีเดียวค่ะ